ร่วมกันสร้างโลกสีเขียวเนี่ยผ่านทางไซเบอร์โลกไซเบอร์จะต้องเข้าไปสู่เว็บไซต์ที่ www.begreenbetrend3.com แล้วคุณจะเชิญชวนให้แฟนๆให้เขาบอกว่ามาปลูกยังไงคะ
ก็ ให้คน
ค่ะ
เพราะว่า ให้ลงทะเบียนแล้วก็รับต้นไม้ไปปลูกค่ะ
อ๋อ คนละหนึ่งต้น เยี่ยมมากๆเลยนะคะแหมในลองยิ้มอย่างที่คุณว่ามาสิคะเหมือนมาก <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอ๊ะทำไมวาดรูปม้าใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะอะไรคิดอะไรอยู่คะ
เพราะว่าจริงๆแล้วชอบขี่ม้าแล้วรู้สึกว่ากีฬาขี่ม้าเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงซึ่งก็ไม่ก่อให้เกิดโลกร้อน
โอ้มีเหตุผลนะคะแล้วปกติแล้วเป็นคนชอบปลูกต้นไม้หรือเปล่าคะ
ก็บ้างค่ะ
บ้างใช่ไหมแต่แสดงว่าไม่ค่อยได้ปลูกวันนี้ได้ปลูกแล้วนะ จะเอาไปปลูกที่ไหนคะ
เออ
อุ้ยดีจังเลยค่ะยังไงอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนๆนะคะคนรอบตัวเนี่ยปลูกเพียงแค่คนละหนึ่งต้น รับรองว่าโลกของเราก็จะเป็นสีเขียวเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกอะไรคะกระต่ายกระต่าย
ค่ะ
BeTrend ทำไมถึงว่ากระต่าย BeTrend คะ
ก็เพราะว่าก็อยากจะขอบคุณ BeTrend ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะหรอแล้วถ้าเกิดว่ามีแฟนๆบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นตัวอย่างตุ๊กตา BeTrend อย่างนู้นคิดว่ายังไงคะเห็นด้วยไหม น่ารักไปไหม
น่ารักดีค่ะชอบ
น่ารักนี่ชอบใช่ไหมโอเคค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเซเลบริตี้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะแน่นอนว่าสำหรับเซเลบของเรานะคะตรงนี้นะคะก็ยังอยู่เนาะยังอยู่หลายๆคนอาจจะมีการไป paint บ้างนะคะแต่ว่าสำหรับทุกท่านเลยค่ะตอนนี้นะคะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมค่ะนำนะคะตัวกระต่ายนะคะมารับต้นไม้ได้หมดแล้วหมดเลยนะคะหลังจากที่ได้รับต้นไม้ตรงนี้แล้วนะคะคุณก็ ให้ไป paint ตรงบริเวณค่ะในซุ้มเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะให้เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ตรงตัวตุ๊กตานะคะตัวกระต่าย BeTrend เนี่ยให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็นำไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะหย่อนใส่กล่องนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณต้น AF นะคะเป็นผู้ที่จับมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นค่ะที่จะได้รับรางวัลจากกระถางต้นไม้ DIY นะคะที่คุณต้น AF ได้มีการดีไซน์ออกแบบเองเขาบอกว่าสวยที่สุดของเขาบอกนะของเขาว่าอย่างนั้นนะโอเคยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอค่ะต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะคะถึงจะได้รับค่ะไม่อยู่ก็ไม่มีสิทธิ์แน่นอนนะคะเอาล่ะก็ขอย้ำกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นแผนกนะคะของทาง BeTrend ค่ะเราก็มุ่งหวังนะคะอยากจะให้โลกใบนี้สีเขียวแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านค่ะร่วมกันรักโลกแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะวันนี้เราก็มีนะคะทั้งขบวนของ BeTrend กันค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น percussion ก็ดีค่ะรวมถึงนะคะ percussion บอกว่าเอ๊ะใช่ Storm Band หรือเปล่าใช่เป็นการเล่นแบบ percussion ค่ะรวมถึงนะคะเรายังมีทูบที่น้องๆหน้าตาน่ารักน่ารักนะคะ เดินผ่านไปผ่านมายังไงก็มาร่วมกิจกรรมกันนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ นอกจากนี้นะคะอย่าลืมค่ะแวะเข้าไปที่ www.begreenbetrend3.com เป็นการลงมือเพื่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะกับอีกสองท่านนะคะที่เป็นศิลปินในการออกแบบดีไซน์ค่ะรับรองว่าศิลปะสีเขียวแบบ eco graffiti เป็นอย่างไร อีกสักครู่นะคะได้พบกับพี่โอนะคะแล้วก็พี่เต้าหู้แน่นอน แต่ว่าตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับสตอมแบนด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น้ำอะไรหรือเปล่าค่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกรอบแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งกระต่าย BeGreenBeTrend นะคะ รีบส่งเลย เพราะว่าตอนนี้จับมีการจับแล้วรางวัลนะคะ ซึ่งมีท่านเดียวแล้วก็ต้องอยู่ในงานเท่านั้นด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ ไม่งั้นไม่ได้ค่ะ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้รีบนิดนึงแล้วกันนะคะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะ ตอนนี้ที่บอกว่าอุ้ยตายแล้วยังไม่ได้เริ่มลงทะเบียนเลยค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไร คุณลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมา paint กันสำหรับนะคะ กระถางต้นไม้ DIY ค่ะ ที่วันนี้งาน BeGreenBeTrend 3 นะคะ เราก็ได้จัดขึ้นมา สามารถนะคะที่จะ paint ได้จนถึงเวลา 18 นาฬิกาเลย ยังไงก็รีบนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายๆท่านบอกเอ๊ะ อีกเยอะหรือเปล่าไม่เยอะนะ ตรงนี้เนี่ยจะหมดแล้วนะ ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเลย แต่ว่าตอนนี้ค่ะนะคะ ให้เวลาอีก 2 นาทีแล้วกันสำหรับการส่งนะคะ ตุ๊กตา BeGreenBeTrend ค่ะนะคะ ยังไงก็นะคะต้องรีบส่งแล้วกันนะ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่หลาย ๆ ท่านรอคอยแล้ว ในการจะจับนะคะ สิ่งที่คุณได้มีการเขียนความในใจลงไป เขียนไปว่ารักลูกอย่างนี้ รักลูกอย่างนั้น อยากจะให้เป็นอะไร เขียนไว้เลยค่ะ จากนั้นเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย ท่านเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะได้รับของที่ระลึกนะคะ ที่คุณต้นนะคะได้ทำค่ะเพียงแค่ หลังจากนั้นค่ะสามารถดูนะคะความเจริญเติบโตของต้นไม้คุณได้ที่ www.facebook.com/bchen ค่ะ เอาล่ะตอนนี้พร้อมหรือยังคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการจับแล้วใช่ไหมเอ่ยสำหรับ จับแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคใครยังไม่ส่งไม่ได้แล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว ให้ไหมให้โอ้ใจดีมากเลย อะไรนะ ให้เหอะ ให้หนูเถอะ <laughs> หนูขอนะโอเคยังไงก็ระหว่างที่รอนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เวลาอีก10วิละกันใครยังไม่ส่งรีบส่งเลยเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยค่ะ10วิค่ะนะคะ หลังจากที่รอ10วินะคะสุการขออนุญาตสินค้าของขวัญของตกแต่งอุปกรณ์เครื่องเขียน และก็สินค้า IT Gadget ค่ะ ที่สุดของเทรนด์นะคะ ทุกท่านก็ยังจะได้พบกับกิจกรรมที่สนุกสนานแน่นอน และอย่าลืมค่ะนะคะว่าเข้าไปนะคะที่ www.begreenbchen3.com ให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกเลยค่ะนะคะที่ BeTrend Graffiti จากนั้นค่ะให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยหนึ่งอีเมลของคุณจะได้รับการปลูกต้นไม้จริงๆ บนโลกใบนี้ค่ะ แล้วก็บนโลกไซเบอร์อีกด้วยนะคะ สามารถอัปโหลดได้ดูได้เลยนะคะ หรือว่าไปอัปเดตต่างๆนานาได้ที่ www.facebook.com/bchen ค่ะ รับรองว่าต้นไม้ที่คุณอยากให้เจริญเติบโตนั้นนะคะ ตรงนี้แหละเราก็จะมีให้คุณได้เห็นกันอย่างทั่วหน้าแน่นอนนะ โอเคมีอีกไหมเอ่ย พอแล้วเอาหมดเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับ การที่จะได้รับเป็นเอาให้เป็นสองรางวัล